วันนี้จะเล่าเรื่องหลวงพ่อแดง พระอริยสงฆ์วาจาศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีครับ เพชรบุรีเป็นเมืองโบราณที่มีวัดสำคัญอยู่มากมาย แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ที่น่าเคารพกราบไหว้หลายรูป โดยเฉพาะถ้าจะเล่าถึง สถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แหล่งที่มีพระสงฆ์เก่งทางวิชาอาคม ที่เซียนพระรู้จักกันเป็นอย่างดี ก็คงหนีไม่พ้นหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐซึ่งปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้ว เหลือไว้แต่คุณงามความดีและเรื่องเล่าถึงบุญญาภินิหารของท่าน แต่ก่อนจะเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์และบุญญาภินิหารของหลวงพ่อแดงก็ต้องเล่าถึงประวัติความเป็นมา ของวัดเขาบันไดอิฐกันก่อนเพราะว่าวัดนี้โด่งดังในจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากทีเดียว วัดเขาบันไดอิฐแต่